ย้อนกลับไปในปี 2017 เคยเกิดกระแสไวรัลสุดโด่งดัง ที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายบนทวิตเตอร์เมื่ออดัม เอลิส นักวาดการ์ตูนหนุ่ม ได้ทวิตข้อความว่าอพาร์ตเมนต์ของเขานั้นถูกผีเด็กเข้ามาสิงสู่ ซึ่งเป็นผีเด็กหัวบุบที่มีชื่อว่าเดวิดคอยตามรังควานเขาทั้งในฝันและโลกจริง ซึ่งอดัมก็ได้ทวิตข้อความอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับประสบการณ์ชวนขนลุกที่เขาได้เจอภายในห้องของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่อ้างว่าถ่ายติดผีเดวิดหรือแม้กระทั่งคลิปแมวในห้องที่พร้อมใจกันเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าประตู เหมือนรอใครบางคน กลายเป็นเรื่องเล่าสยองแบบเรียลไทม์ที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เขย่าวขวัญสุดเหียน ที่จะมาสร้างประสบการณ์หลอกหลอน จนผู้ชมต้องสะพรึง DearDavid ตามหลอกตามหลอน เมื่อการโต้ตอบเกรียนคีย์บอร์ดที่เคยเป็นเรื่องสนุกกำลังจะสร้างความสยองให้กับเขา จนลืมไม่ลง เรื่องราวของอดัม เอลิส นักวาดการ์ตูนออนไลน์บนเว็บไซต์ BuzzFeed ที่ชอบโต้ตอบกับคอมเมนต์ออนไลน์ ที่คอยติผลงานของเขาอย่างสนุกปาก แต่หลังจากวันหนึ่งที่เขาได้ตอบกลับ account ที่ใช้ชื่อว่า Dear David เขาก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ชวนขนลุก และการปรากฏตัวขึ้นของผีเด็กสุดเหียน ที่คอยตามรังควานและจ้องจะเอาชีวิต ยิ่งเขาพยายามค้นหาความจริง กลับยิ่งพบกับความสยองที่เกินจะจินตนาการ เตรียมพิสูจน์ความหลอนของผีเด็กหัวบุบในตำนาน อย่าทัก อย่าท้า มันจะมาเอาชีวิต DearDavid ตามหลอก ตามหลอน 2 พฤศจิกายนนี้